เชิญชวนท่านมานครนายก ภูเขางามน้ำตก มรดกธรรมชาติให้มา
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ร่วมกับสถานีวิทยุออนไลน์ บ้านเกาะทองเรดิโอ จังหวัดนครนายก เสนอรายการ อปมช คุยข่าว ดำเนินรายการโดยร้อยตรีพงศักดิ์พารา
นครนายก มรดกล้ำค่า มยงชิดมะปรางลือชา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ สถานีวิทยุชุมชนขุนด่านเรดิโอ ระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุออนไลน์บ้านเกาะทองเรดิโอจังหวัดนครนายก ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก เสนอรายการอปมชคุยข่าว ซึ่งรายการนี้นำเสนอท่านผู้ฟังเป็นประจำทุกวัน ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ และในเวลาเดียวกันนี้ กระทรวงเกษตรพาณิชย์และแรงงาน ร่วมกันผนึกกำลังรับมือผลผลิตกระจายผลไม้ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ ผลผลิตลำไยเพิ่มขึ้นจากปีก่อนกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หก ล้านตัน ซึ่งก็จะกระจายและกระจุก ในช่วงเดือนกรกฎาคม สิงหาคม ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวก็จะเสี่ยงต่อภาวะล้นตลาด ราคาตกต่ำ และรวมถึงปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วย จึงมีการประชุมวางแผนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเร่งกระจายผลผลิต โดยใช้กลไกสากล เทคโนโลยี และนวัตกรรมมาร่วมเพิ่มคุณภาพและรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร รวมทั้ง ให้การผ่อนปลน การเคลื่อนย้ายแรงงาน จากภาคตะวันออก ไปสู่ภาคเหนือในโอกาสต่อไป เพื่อช่วยเหลือเก็บผลผลิต ในขณะที่กระทรวงพาณิชย์นั้นได้เร่งดำเนินการ และ กำหนดมาตรการกระจายผลไม้ พร้อมทั้งเตรียมผลักดันการส่งออกลำไยไปยังตลาดใหม่ ที่มีศักยภาพร่วมกับห้างเอกชน ช่วยรับซื้อผลไม้ไปจำหน่าย และจัดทำโครงการ จี โอ Food ส่งสุขให้กับทุกรอยยิ้ม ส่งเสริมการบริโภคผลไม้ไทย ควบคู่กับกิจกรรมเพื่อสังคม โดยบริจาคทุนอาหารกลางวัน ให้เด็กนักเรียนตามจำนวนผลไม้ที่ขายได้ ซึ่งโครงการที่จะดำเนินการนั้นก็จะดำเนินการไปจนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้ร่วมกันส่งเสริมและสนับสนุนผลไม้จากพี่น้องเกษตรกรไทย ร่วมกันบริโภคผลไม้ไทย เพื่อช่วยแก้ และก็แบ่งเบาภาระของพี่น้องเกษตรกร ในช่วงที่ผลผลิตล้นตลาด ซึ่งจะเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เดินหน้าไปในทิศทางที่ดีอีกด้วย สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกหวังว่า ความมีน้ำใจจากคนไทยด้วยกัน ก็จะนำไปสู่ภาวะที่ไร้ความกังวล ในเรื่องผลผลิตผลไม้ล้นตลาดได้เป็นอย่างดีในโอกาสต่อไป จึงขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วย ท่านผู้ฟังครับ เป็นเรื่องที่น่าให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง ในทุกปีที่ผลไม้ออกมาล้นตลาดเต็มตลาด จนกระทั่งขายกันไม่ค่อยได้ นะครับ ราคาก็ตกต่ำ เพราะฉะนั้นจากน้ำใจจากพละ จากพลังของคนไทยก็คงจะช่วยแก้สถานการณ์นี้ได้ ถ้าเรามีน้ำใจซึ่งกันและกัน และฝากความหวังเอาไว้ ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าคงจะได้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจากพี่น้องประชาชนทั่วไป วันนี้รายการก็เราหมดเวลาแล้วครับ ลาท่านผู้ฟังไปก่อนเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
เชิญชวนท่านมานครนายก ภูเขางามน้ำตก มรดกธรรมชาติให้มา